สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน วันนี้เป็นวันที่1ของ เดือนมกราคม 2568 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเริ่มทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำในปีนี้นะครับ คือจะไปวิ่งที่สนามอบจ.แพร่เป็นระยะทาง 25 กิโลนะครับ เพื่อต้อนรับปี 2025 โอเคครับทุกคนอยากส่งกำลังใจนี้ไปให้ทุกคนนะครับ เราไปดูกันเลยครับว่าจะทำสำเร็จไหม สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน ทุกคนโคตรหนาวเลยตอนเนี้ยถึงสนามแล้วอะตอนนี้ ตี 5:41 นาทีทุกคน งั้นเดี๋ยวผมจะวอร์มแล้วก็ วิ่งวิ่งเลยนะครับ จะได้จบแล้วกลับไปนอนต่อ โอเค วอร์มแป๊บนึงครับ โอเคครับทุกคนหนาวมากไปเริ่มกันครับ 25 กิโล เข้าพีท checkpoint หน่อยครับ checkpoint หน่อย 10 กิโล ชั่วโมงหนึ่ง เข้า checkpoint นิดนึงครับ เหลืออีกครึ่งทาง ไหนก็ชิลนะครับ เจล
วางละ
อากาศมันเย็นๆดีเมื่อกี้โคตรมืด เขาปิดไฟ
อืม
สนาม
ตอนประมาณ6
ไม่รู้
โมง
จะคุยกับใคร เจอนักวิ่งคนหนึ่ง เป็นอีลิทเมืองแพร่ ผู้หญิงนะ ไปละ เขามาซ้อมวิ่ง วิ่งเกาะเขากลัวผี <laughs> ทุกคน หาคนคุยด้วยไม่งั้น ลำบากเลยเจอผี หมายความว่ากลัวไงมันมืดหมดเลยทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไป วิ่งต่อเราตัวเองวิ่งไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันวิ่งต่ออีก13 กิโล14 กิโล คืนนี้ให้โพสท่าตอนเขาเสร็จใช่ไหม <laughs> เจอกล้องต้องวิ่งหน่อย โพสกล้องก็ 16 กิโล 65 ก็ 16 กิโล 600 เมตรครับ แวะ เติมเจล
เอาเพิ่มไหม เหมือนมีอยู่ในรถอีกนะ
พอแล้ว เติมเจลแค่นี้แหละ
อ้าวก็ยังเหลืออีกตั้ง10 โล 9 โล ก็ต้องเติมเจลอีกรอบไหม
ไม่ต้อง เหลืออีกแค่9 โล แล้วก็เติมเจลถึงนี้แล้วก็เหลืออีก9 โลสุดท้าย โคตรน่ารักอ่ะ ครอบครัวเขาวิ่งน่ารักมาก โอเคงั้นไปต่อนะครับ เฮ้ยอดทน ต้องใช้คำว่าอดทน ปีใหม่ เราต้องทำให้สำเร็จ เป้าหมายแรกของปีเราต้องทำให้สำเร็จ
แล้ว
25 2อีก500 เมตรครบ21 กิโล อีกรอบนึงอ่ะ
ของทิพย์เสร็จแล้วนะไปนั่งพักแล้วเด้อ
21 กิโลเข้าพีทก่อนทุกคนตอนนี้นาฬิกาก็ไม่ได้กดหยุดปล่อยไปก่อนเรื่อยๆนะครับเราต้องการแค่25 กิโล จริงๆ21 กิโลมันไป2 นาที 16 17อะไรเงี้ยนะครับมันก็เท่าสถิติเดิม ก็คงไม่ได้ New PB แต่วันนี้ไม่ได้คาดหวัง New PB นะครับก็กะว่าจะมาแค่25 กิโล ไป4 โลท้าย
ไป
Let's go
ลุย
จบแล้วนะครับทุกคน ปี 2025 กับการวิ่ง 25 กิโลของเช้าวันที่ 1 มกราคม 2025 นะครับเรียบร้อยไปแล้วด้วยชั่วโมง 2 ชั่วโมง 46 นาทีนะครับ ก็ใจจริงก็อยากได้ เวลาที่ดีกว่านี้นะแต่เก็บไว้เป็นเป้าหมายต่อไปแล้วกันวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ